ละ
อยู่ไหนกันนะ
เนี่ยอยู่กับ Abandoned Cabin ใกล้ๆ water
มามามา
เฮ้ยผมอยู่ Abandoned Cabin เหมือนกันนะ
ผมอยู่
ต้องมาขึ้นข้างล่าง
เฮ้ย swing kit
ได้ไหม
ผมได้ swing kit swing kit swing kit สามอันนี้ไปย่อยไปช่วยกันย่อยปะไปคุม
ต้องเอาแบนดอนวะ
ไปคุมแบบไปยึด abandon ก่อนปะไปไม่ไปวิ่งก่อนอะ
อืมอาเบนนอนธนูเล่นอยู่ตอนเนี้ย
เอาบ้านก่อนเดี๋ยว
มีไม้ไหมขอไม้หน่อย
เฮ้ยใครขึ้นเราขึ้นบ้านแล้วใช่ไหมกำลังเอาไป
ไม้มีร้อยเดียว
มี500บ้านหีโป่มากเลยอ่ะชอบตรงเนี้ย
เอาขึ้นนะ
ออโต้
จะไม่ช่วยทีละคน
ได้ไหม
นี่ดิเอานี่ไม้
นี่
นะพี่อะไร
ช็อตกันช็อตกัน
เอ้ย
โอ้โหเหี้ย double ไอ้สัตว์ใครจะเข้าอ่ะ
เอ้ย
ใครจะเข้าอ่ะ
ใครจะเข้าอ่ะ
พี่เข้าดิ
go back go back
เฮ้ยสองคนไม่ได้ไม่ได้ถอยเถอะ
ถอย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 
เหี้ยเอ้ย
กลับบ้านไปเอาธนูไปไม่ไหวแล้ววะนี่ถ้ามีธนูฆ่ามันได้แล้ว
อุ้ยโอ้ยมีมันมีปืน
เออ
มีเช็ดอุ้ยโอ้โหเอ้ย
เอา ดาวเหรอ
สอง ไปเอง มันถือไว้โชว์มันถือไว้โชว์เว้ยมันถือไว้โชว์
ไม่โชว์อะไรมันยิงอยู่เลยเนี่ย ไหวปะ จะได้ท้าพอดีจะเกมไม่มีคนตีถังอยู่ตรงนี้วะใครวะ
เอ้ยด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าธนู
เนี่ยไอตัวนี้แหละตัวที่พูดถึง
เสา
อยู่นี่
เปิด
ชุดดำ ชุดขาวอยู่หน้าผม อ้าวไปนู่นกันแล้วนี่หว่า
เดี๋ยววาร์ปว่ะ
my friend
ไอ้ยจะวาร์ปว่ะ
โดน เข้าบ้านเหรอ ไม่เข้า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 มันโดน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  ตายหนึ่ง มันจะตายแล้วพี่เกมมันโดนไปนัดหนึ่ง
ไปไหนแล้วอะ ไปไหนแล้ว
วิ่งเข้ามาเก็บไปแล้ว ตัวเล็กตอนนี้ตายโดนวิ่งไปนู่น แล้ว
Allez vous faire foutre, sérieux, putain.
โอ้โห
เฮ้ยข้างบนแม่งตัดไม้กันเต็มเลยพี่ <laughs> ไปไปไปเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามันดิ
เร็ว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 
ถามว่าเป็นไงครับ เนี่ยเวลาว่างก็คือช่วงเนี้ยหลังเที่ยงคืนไปน่าจะว่าง
อืม
โอ้โห
นอกนั้นไม่ว่างกว่าจะหลับกว่าจะนู่นจะนี่โอ้โห
จะได้ไม้ฟรีแล้ว
ไม้ฟรีไม่ต้องขูดหรอก
ไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ขึ้นไม่ได้วะเฮ้ย
เออว่าเราไปขึ้นทางอื่นเดี๋ยวเว้ย ข้างหน้าเราเนี่ยทางซ้าย
เนี่ยคือทางนี้ขึ้นได้ทางนี้ขึ้นได้พี่หนึ่ง
เซิร์ฟเซิร์ฟอะไรเซิร์ฟคอมมูหรือว่าไง
ขึ้นเหรอ
น่าขโมยพี่ลองจอยตามมาเฮ้ยมันมีธนูอ่ะไอ้ยมันไม่มีไม่มี
คอม
ไม่อยากเปิด
เฮ้ยมันมีมันบวกกัน เอา
เอ๊ะกำลังอ้อมขึ้นไป มันโดนละมันโดนตุ๋ยตูดจังหวะเนี้ยตูดแตก
อีกตัวนึงไปไหนอะมันมีสองตัว
เดี๋ยวทำดี
เฮ้ยอยู่หลังหินอยู่หลัง หิน ไปไหน
โดนโดนโดนผูเฮีย
โอ้ โหโคตรเถื่อน เรียเข้าทุกทางอ่ะ เอาไว้มาแอบหลังเหล็กก้อนนี้ได้ไง ตับเหล็กออกก่อน
ได้ของเยอะปะได้ของเยอะปะ
เยอะเยอะเยอะ
เฮ้ยมีคนมีคนมีคนเฮ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยนึกว่าคนสับ
นี่แหละ
เฮ้ยมีถังวะข้างล่างอะพี่ไปดิ เฮ้ยบ้านนู้นมีคนไปบ้านนู้นอะ
เนี่ย
ไหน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 
มันถือแป้นมันถือแป้นมันถือแป้นมีของด้วยน่าจะมี
เอาหมดอะคอนโทรล
ไหนวะ
ของนี่ไอ้ที่60 ที่60
บ้านนู้นบ้านไหนผม
สิบสิบ
ริมทะเล
โอเค
โอ้อยู่โน่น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 
อ๋อฝั่งนู้นนะ
เออ โอ้เดินตามตูดไหม
มีเทนมีธนูมีธนูมีธนู
รถมันอ่ะ โอเคระวัง ลงไป
โดนตาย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  สัตว์
เฮ้ยไปก่อนละกัน
เม็ดเดียวเที่ยวสวรรค์
ตีถังกัน
อุ้ยธนูเว้ย
โอ้ยทับทับ
เดินทาง
โอ้เกียร์เกียร์
Guys, no, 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 блядь,
ของเยอะของเยอะ
เฮ้ย
เนี่ยเดินถังสักเส้นหนึ่งดิปะ
мудаки ебаные, блядь.
ค่อยกลับบ้าน
เดินถังน่ะ
ผมได้ขวานสะผมได้ขวานสองมาแล้ว
ยก
เออที่อื่นดีกว่า
ราชีเปลือยอยากราชีเปลือยเลย
ไปที่อื่นดีกว่า ตอนนี้มีของเปลือง
ตอนนี้ มันไม่มีของ
เฮ้ยเนี่ยมีเนี่ยมีหอกเนี่ย
ไม่หรอก ไหน
โอ้โห
เฮ้ยมีชุดมีชุด
เอาดีดี
ชุดไม้ชุดไม้
เอาไม่มีชุดใส่ สักพักพักทำสันออกมากรีดเลยกู เอาหอกไล่ทุบมันมาล่ะแฟร์จัด เอาล่วงมาก่อนเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหสัตว์
Stop, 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 yo, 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 yo.
โยพ่อเฮ้ยมันเจ็บผ้าพี่มันเจ็บผ้าไปมันเจ็บผ้า โดน
We don't fucking care no <laughs>
Ouais.
โคตรมันอ่ะ
Oh, fils de papa.
<laughs>
ไอสัตว์กระสุนกูหมดแล้วไอ้เหี้ยเก็บกัน
เฮ้ย
โอ้ยรอได้
ว่าเจอ
เจอในทะเลมันไว้ยพี่ผมว่า
<laughs>
อ๋อ เอาเว้ยมันเปิดกล่อง อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยมีคนบ้านอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเอา
เรือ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 เอามาดิ ถ้าแม่งสวนปืนมานี่ฮาเลยนะเฮ้ยหน้าไม้ปะ มันยิงคนเดียวมันยิงคนเดียวมันยิงคนเดียวเว้ยใจเย็นเย็นใจเย็นเดี๋ยวกระสุนหมด
เอาตัวหน้าเอาตัวหน้าหน้าไม้ ครับมาเยอะอยู่
ไอ้เหี้ย
โดน
อ้าวเรียบร้อยคนขับตกเรียบร้อยคน
โดนหลัง
เออ
<laughs> สู้กับเบียร์
เออเยี่ยมาดิสัตว์นะ เจอปะ
ไม่เจอว่ะ
มันมีตกก่อนเหรอตัวหนึ่ง
อ้าวผมเจอแล้วผมเจอแ
รับตะเกมก่อน
ไม่เจอว่ะ
เอาของในเรือออกไปให้หมดเอาของในเรือออกไปให้หมด
โอ้ ย
เยอะมันเกยเรือกูอีก ถอดออกก็จะเครื่อง ทำเตา
เอ้ยเอาโลเก็บด้วยเอาโลเก็บไปด้วย
เผาได้
เลยนี่
ใครเก็บโลเกตอะมา
เรียบร้อยเราเกตอยู่ใต้เรือ
มา
เอาหินเนี่ยมา
นี่ลำนี้มีโลเกต
ผมเฮียพ่อมึงดิไอ้สัตว์
ผมเก็บ
ไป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 กลับบ้านไอ้เหี้ยรวยจัดเลยว่ะรอบเนี้ย ไปใส่มือก่อนพี่ลองเดินดูว่ามันมีธนูกันหรือเปล่า
เฮ้ยนะพี่นะพี่นะพี่
โดนเหรอพี่เกมโดนเหรอ
มียังมีพวกเล่นธนูอยู่เลยเนี่ย
พี่ธนูชาร์จ
ตายยัง
ยังไง
โดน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 ตายปะ
ล้ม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 
ยิงไปก่อนสแปม
อีเดียอีเดีย
เฮ้ยมันจะทำรถด้วย
มาว่าเด็กมีคุงมีแก๊งกันเลย
ไปเก็บของได้ว่าง
เฮ้ยมาเก็บธนูหน่อยดิมาเก็บธนูหน่อยดิ
เต็มแล้วอ่ะ
เออ ทิ้งไม้แม่งก่อน
ต้องทิ้งหอกอ่ะ
เก็บธนูเก็บอะไรไปให้หมดเลย
ไม่น่ามีอะไรวะ
นี่มันจะทำรถคันนี้เว้ย
ผมมีนะผมมีของทำนะ
เก็บแล้ว
เนี่ย เอาปะ
อยู่ในศพนี้มา
มันต้องใช้เครื่องเยอะไงอันเนี้ย
นี่อยู่ในศพนี้อยู่ในศพนี้มา
เฮ้ยเนี่ยโอ้โห
พอปะโอ้ค่าอันเดียว
โอ้ขัดอันเดียวอ่ะเฮ้ย เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเราได้ของแต่งมาละ เก็บไว้หน่อยได้ปะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
สัตว์เด็กเหี้ย
ตายปะ
ตายปะ
มาสับใส่กูมันตาย
เฮ้ยมีคนไปข้างหลังอ่ะ
สับระยะไกลด้วยอุ้ย มีตัวดับเบิล มันนั่นแหละพวกมันได้ธนูไป
เปลี่ยนปืนแล้ววะ
ไอ้เหี้ย
แล้วมันมีบ้านอยู่แถวนี้
ไป
ล้มล้ม
ปักชุบด้วยอย่าไปกันหมด โอ้
โอ้ยรวยนะเราอ่ะ
ไปด้านหน้าด้านหน้าคนด้านหน้าคนใน
แม่ของเยอะ
สา
พุ่มในพุ่มในพุ่มในพุ่ม
สารัฐแปซิฟิกเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
นะ มีของนะตรงมีของนะมีของนะ
เฮ้ยไปหน้าบ้านเราหน้าบ้าน โดน
ก็อยู่ในคอมมูใช่ป่ะหรือว่าไง
ในคอมมูพี่
ไปหน้าบ้านเรา
หน้าบ้านเราเลยไหม
วิ่งตัดหน้าบ้านเรา
เฮ้ย
ตัวเปล่าตัวเปล่า
โดน
โดนนั้นหนึ่ง
เฮ้ยมันทิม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 ที่ผมทิมผม
แป๊บนึงนะมองไม่เห็น
ที่ผมทิมผมเล่นเลย
เออ
โดน
เลยตัวนึง
ธนูหมดนี่
โอ้โหสองสามตัวเลยว่ะพี่เฮียต้องเข้าบ้านก่อนว่ะ ไม่งั้นตาย
โอ้ยโดนหอกทิ่ม ดาวตายนี่ตาย
ตายหอกตายหอกตายเกิดมาเกิดมา
หมดเลย เออไม่มีเนี่ย
เอ้าเดี๋ยวนะ
ตายปะ
ได้ปะ
ตายหมดตายหมดอีกป้อง
<laughs> เข้าบ้าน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 
ป้อง
มันเก็บของกวนของเต็มตัวเลย
อ๋อสา ซาคู
ฮะ
แล้วแปซิฟิกมันมี
เปิดประตูไว้เปิด ประตูไว้เปิดประตูไว้เปิดประตู
เนี่ยมีทีโอแล้วก็ควอดอยู่นี่
เท่านี้ก่อนผมก็มีน้อย
ได้อยู่5 นัดได้อยู่
คือสายมันลงรถไฟเอ้ยนะ
โดน ตาย ฮะ
เฮ้ย
เนี่ยเดี๋ยวจะออกไปไงก็ต้มมาม่าอยู่
เออ
เฮ้ยที่ผมหน้าอีกผมอีกตัวนึง
โดน เฮ้ย double
ตัวเดียวตัวเดียวจะตายแล้ว
เฮ้ย double โดนไปนัดหนึ่งแล้ว
เข้าหัวตาย
ตายปะ
สวย ปักชุบหน่อย
ตาย
ล้มล้มล้มโอ้
ล้มเหมือนกัน ชุบหน่อยชุบหน่อยโดนทั้ง double ทั้งตะปูเลยรับเต็มเต็ม
บอดี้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  บอดี้เอเค
สวยสวย
เออสุก้าสุก้า
สุก้าสุก้ารูน
สุก้าสุก้าลูน ไอ้คุย บ้านเนี่ยดูชื่อสิ
เก็บเก็บเก็บมาหมดยัง
มอน
เก็บเก็บเก็บมีของเก็บเก็บบ้าน
เดี๋ยวเพื่อนมาเติมเดี๋ยวเพื่อนมาเติมกลับบ้านกลับบ้านเลย
กลับบ้านไปฮิวเลือดก่อนไม่รับ damage
มีศพนึงมีศพนึง
กลับบ้านกันพี่
มาเก็บศพนี้ก่อนดิ
เอ้าไอ้เหี้ย
โอ้เพียบเลยเนี่ย
ไหนวะ
มีสองมีอีกเหรอ
นี่
โอ้ยสัตว์ศพคนเต็มเลย มาเดี๋ยวเก็บให้
อ๋อเมื่อกี้มันบวกกันได้นี่ โหทำไมมันเดือดอย่างงี้วะลงรถไฟได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
รถไฟ
ฝันจัดอะลงรถไฟอะ
โอ้ย หมดยังไป
ไหนวะพี่เกม
ในเนี้ย
มัน
ออกหน้าพี่
ตอน วาย
easy
โอ
บอดี้บอ้ดี้
easy
ยอีดาโฮยอีดาโฮยอีดาโฮย
บอดี้ บอดี้เอ็มจี
สวย
สวย อุ้ยอุ้ย
โดนหนึ่ง
เอาหัว
เออตายสวย
ตาย
ตายตายเลย
ไอ้เหี้ย
ขอปืนนะขอปืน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 ขอ
เออไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ย
ชุบกูก่อนชุบกูก่อน
ปืน
โง่ไอ้เหี้ยโง่
ไอ้เหี้ย
เจอกระโดดยิง เฮ้ยมาอีกฝั่งมาอีกฝั่งมาอีกฝั่งช่วยก่อน
ไหน
อยู่บนหัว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  บนบน
โอเค
ล็อกข้างในล็อกข้างใน
อ๋อที่ไหน
โอเคโอเค
เดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ข้างบนมันอยู่
เฮ้ยลองตายลองตาย
กูจะตายจะตายเจ็บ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 
เฮ้ยดึงของย่อยดึงของย่อย
ดึงเลยดึงเลย
คือขอย่อยก่อนนะ
ดึงของย่อยอยู่กับตาโกตาโกดึงของย่อย
ดึงอยู่ดึงอยู่ดึง
แป๊บนึงนะเจ็บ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 มากเจ็บมาก
หัวแตก
สองเลยสองเลยสอง
หัวแตกจะตายจะตายจะตายเจ็บมาก
ตาคูตาคูใจเย็นพี่ก็จะตายพี่โดนเม็ดเดียวพี่ตาย
จะตายเหมือนกันมันอยู่จุดที่แบบ
ใช่
ยากอ่ะ
บนหัวแตกบนหัวแตก
ฮิวก่อนมันยิงเราสี่คนไม่ตายทีเดียวหรอก
ดึงของย่อยออกยังดึงของย่อยออกยัง
ฮิวก่อนฮิวก่อน ดึงยัง
หมดแล้ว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 
โอเคโอเค ถ้าออกจากตึกได้น่าจะชนะอยู่
เนี่ยมันมีบันไดอยู่ตรงนั้น
ไหวปะล่ะ
ออกเดี๋ยวาลงล่างนะ
วิ่งออกแล้วบวกนะ
ได้
โดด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 ลงโดดลงพร้อมกันแล้วบวก
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ
หาทางนึง
ฝั่งผมไม่เจอ
ลงกันทาง
ฝั่งผมไม่เจอ มันน่าจะรี
เล่นรีวอลเวอร์ป่ะ
มัน
ได้ไหมศพนั้นอะริเวอร์
ได้แต่ไม่มีกระสุนพี่
เออ
เอากระสุนอยู่นี่หาเอา
ขึ้นมาขึ้นเฮ้ยมันเล็ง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 
ตะคุเก็บไปกระสุนกับพื้น
ไหน
เก็บยัง
ไหนวะ
มันอยู่บนหลังคามัน
นี่ไง
ตรงไหนวะ
อยู่บนหลังคา
เฮ้ยเอ้าใคร
อยู่นี่
ไป
เก็บไปอะใครเก็บไปอะ
กลับบ้านเลยดีกว่าถ้างั้น
เฮ้ยตัวเปล่าวิ่งมาข้างหลัง
โอ้ยตัวหมู โอ้ยช่วยด้วยตาย
บนหลังคา
จะสู้หรือจะถอย
ถอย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 ของเราเยอะ
ถอยดิ
ผมว่ามันอาจจะมาเสริม
ของย่อยเยอะ เก็บของย่อยยัง
นี่ไงมีคนเกิดบนเขาเก็บของย่อยมาแล้วไม่ใช่เหรอ
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้วแล้ว
โอเค
มันลงไปมันลงไปแล้ว ปล่อยมันไปเลย
ดูให้โหศพสไลด์หนอนอีกเฮ้ยเฮ้ยมีของเอา
เฮ้ยใครเอาหัวหมาป่าไปวะไอ้เหี้ยเฮ้ยมันลงไปข้างล่างแล้ว
ไม่ต้องสืบเลยใครคนที่เก็บลูกกระสุนนั่นแหละ
ข้างไหน
ไอ้เหี้ยคนไม่มีของเป็นโนแม่งไหมไอ้เหี้ยเอ้ยไปละ
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
ปล่อยไปเลย
ไปกลับบ้านเลย
วิ่งวิ่งออกไปหลัง
นี่ผมยิงหัวแตกไปแล้วไม่ตายมีคนวิ่งตามหลังลูกสองวิ่งตามหลัง
เฮ้ยมัน
ตาย
มาเสริมจากบ้าน ไปลงใต้ดินเลยปะ
เออ
ของแย่ไวหน่อย
ไม่มียานะ ไปดิก็ไปดิ
มีไหม
ยาน้อยอะแต่ก็ลงได้
ช่วย
ไปนั่งดักใต้ดินก็ได้นะเว้ยผมว่า
ผมไปลงฝั่งนู้นวะ ติด ก็ตัวนั้น moonwalk เหรอ อย่าเดิน moonwalk เลย เอ้าน่าจะตายปะ
อุ้ยเหี้ยมันกระโดดใส่ลูกปืนเลยกู
ไอ้เหี้ยบอทเกิดต่อหน้าไอ้สัตว์บอทชัดโอ้ยเหี้ย
ว้ายรูดก่อน หอม หอม กลิ่นรูด
นั่งดักรถไฟกันปะ
ได้หมดถ้าสดชื่น
โดนไปแล้ว ตุยแล้ว
โดนแล้วโดนอีก
โดน
วิ่งแล้ววิ่งชาร์จแล้ว อ่ะ
โดนโดน
อุ้ยตะเกียมอุ้ย
อุ้ยเหี้ยไปยิงโดนวะไอ้สัตว์
เจ็บอยู่วะ เจ็บอยู่เว้ย แอบเหรอ
เอาแม่งสักทีดิดันเอาแม่งสักทีดิ
ไม่โดน ไอ้ตัวนี้มันจุกอย่างวะ ไป ต้น
โดนโอ้ โดน หัวแตก
เฮ้ยชาร์จเฮ้ย
ตายหนึ่ง
ชาร์จ เอ้ย
เดี๋ยวรอพี่ก่อนพี่สับเอาศพอยู่
มา
โบกเอาให้
จีจี อ่า โหปิดประตูอัดหน้า
ทำโต๊ะทำปืนทำอะไรกันก็ได้นะพี่ เดี๋ยวเรา
ระยะแล้วก็หน้าไม้ซักคนละตู้
ถ้ามันยืนนิ่งๆเราเอาหน้าไม้ได้นะ
มันเห็นเรานะมันเห็นเรานะ
สองตัว
หน้าไม้โดนแล้วนัดนึง เข้าใน โดน
ไปนะ
ตัวเปล่าโดน
ไปนะ
ตัวโดนตัวนั้นแล้ว อะไร พวกอะไรคอนเวชั่น ที่จินเอ็กทำไมชื่อไม่เหมือนพวกเซิร์ฟออฟ
ไอ้เหี้ยป๊อปดับเบิลไอ้สัตว์
อ๋อกล้องดรอป
ใช่
เฮ้ยใครอยู่ใครอยู่ใครอ่ะนี่ใครอ่ะ
ใช่แต่เกม
เฮ้ยที่ผมหน้าผมตัวนึงอุ้ยโอ้โห ตายปะ
ไหนวะ
เหี้ยมันเอา
ตรงไหนข้างล่างเหรอ
ได้ได้ได้
ก๊อกยิง ไอ้เหี้ยผมนึกว่าเพื่อนไอสัตว์เอ้ย
ไปไหนล่ะตายเหรอ
มันยิงมันตายไปสอง
โอเค
ตายหนึ่ง
ไอ้ตรงนั้นเก็บของเหรอ
เล่นหน้าไม้ก่อนนะผมดูปืน
โอ้โหพี่ผมเก็บกล่องได้ไอ้เหี้ยแม่งมันให้หัวผมเม็ดเดียวเลย เดินตัวเดิมเลยไอ้สัตว์
เออ
ไกลอยู่
ได้ semi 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 เข้า
นี่ ระแวงหลัง
semi เข้ากำลังจะวิ่งเข้าไอ้ห้องประตูเลย
เออ เอารู้เรื่อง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 
ไปแล้วไปแล้ว สามสี่
ข้างหลังมา
ดับเบิลมาหน้าสองตัว
สี่ตัว
ข้างหลังผมมา
หน้าเราดับเบิลเล่นกัน หน้าเราแล้วสเกม
ห้อง เขียวอ่ะห้องกล่องเขียว
เด็กลุยกัน
ถอยมาถอยมา
สองตัวขึ้นแล้ว
โอเค
ตายปะ
ตายไม่ตาย
อยู่ห้องกล่องเขียวหมดเลยทุกตัว
สิ่งนี้ดันมานะ
เฮ้ยขวา
semi สอง
ถอยนะถอยนะ
ถอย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  semi สองตัว
เฮ้ยเฮ้ย ไปโดนธนูยิงเข้าทุกเม็ดเลย
ไม่ตายไอ้สัตว์
อุ้ยโหโดนเซมิ แต่รอดเลยที
มาถึงของยังมาถึงของยัง
เฮ้ยมีคนจะรูดของผมนะสเกม
มาถึงของยัง
แป๊บนึงดิ
เอาของไปหมดละ ของที่มันยิงไว้
เหี้ย double กูก็เก็บไปไอ้สัส
เฮ้ยโอ้ยมีปืนหวังความหวังอยู่
เออหน้าผมหน้าผมหน้า
ไหนไหนไหน
เซ
เดียวกันอย่าเพิ่งยิงมันก็ได้นะ
แตก
แตกเหรอ
โดนตาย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 ปืนตายปืนตาย
สวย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 
อันนี้ตัว double สวยแล้วล่ะ
Ouah, la team de Grub.
ไม่มีรีเวอร์ของเยอะของเยอะ สัตว์ของพวกกูทั้งนั้นเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ศพเราหลอมอ่ะไอ้หลอมมันศพมันอะไรเงี้ย
มาผมหน่อยพี่โค้ดลงมาผมหน่อย
มันดึงกันแล้ว เรียบร้อย
จู้
โคตรเยอะ
จะตายจะตายเจ็บเจ็บ
โอ้ ไม่โดนเลยสัตว์เอ้ย
คนเข่ามานะสองคน พี่จะเอาต้องรีบจบนะจะจบต้องรีบจบนะ
เปิดยาวนะตะเกียบเปิดยาวนะ
อ่าผมล็อกอยู่
บนเขาจะลงมานะได้ยินผมไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
บนเขาเอ
ที่หลังเทเลอร์เทเลอร์ฟ้า
ครับ ก็เอาระเบิดมาเนี่ย
มาเปิดใหม่ดิเปิดใหม่ดิผมมีปืน
ขวานะขวานะ
แป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ต้องถอย
เจ็บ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 
เอา double ในพี่เอา double ในพี่
รีโหลด reload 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 reload
เจ็บมาก เอา
เตรียมปืนเตรียมปืน
อ่ะ
เอายังนะ
เอาเปิด
ลูกอ่ะลูกอ่ะ
ไม่มี
อุ้ย
ตาย
ตรงพี่ศพพี่สา
ตายตัว
ไปฝั่งนู้นฝั่ง
สาศพพี่มีปืนเอาปืนไป
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเปิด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 
หนึ่งเล่น หนึ่งเล่นหนึ่งเล่น
ดักโยดักโย
ศพผมอ่ะมีกระสุนอยู่ ไว้ข้างล่าง
ตาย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  เฮ้ยตัวนึง
ข้างบนเหรอ
เจ็บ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 
โอ้
ตายปะ
ว่าตาย
สอง
ตายไหม
ไม่ตายมีที่มีแค่ตัวดู
พี่เกมตายปะ
ตายดิ
ตายตาย
อ๋อตายหมดเลยเหรอ
โอ้
ตายตาย
ไม่มีลูกกระสุนมีแต่มีด
หมี
ฮัลโหล
ไม้ไม่ตัดไม้กัน
ตัดแล้วตาย
สาได้ MP5 เหรอ
ใช่ได้บีไฟ
อ๋อเนี่ยกลับบ้านก่อนอ่ะ
อยู่ไหนในศพผมเหรอ
กลับเลยเล่นต่อเลย
ใช่
ไม่มีแล้วตั้งนานแล้วตั้งนานแล้วไม่มีคนเก็บหรอ
มี
เอ้า
เนี่ยพี่ได้ MP5 เนี่ย
แปลว่าไม่ไอตัวที่อันนั้นตายดิ
บวกต่อเลยไปยิงพวกมันเลยมันได้เปรียบยิงพวก
ผมยิงมันตาย
บ้าบ้า
เลยเลยกลับมาเซ็ตชุดก่อนเซ็ตรูปก่อนก็ได้ทั้งนั้น
มาบ้า มี
เซ็ตยาเซ็ตอะไร
ไม้ไม้ไม้อยู่ใน
ไม่มีเซมิเซมิจะทอม
เข้าบ้านยังเข้าบ้านยังพี่ เอาปืนมาปืนมา ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ในกล่องในกล่องในกล่อง
เยอะเยอะ เกตไปไหนละ
ตายหนึ่ง ตายสองตายสองตายสองปืนตายสอง
ตายตาย
ออกมาออกมาออกมา
มีอยู่ข้างบนเขาอีกตัวนึงเซมิ
มาเก็บห้อง
เดี๋ยวจะดันดันดันไป
คนจะตายเขาจะตายเจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมาก
โอเคโอเค
ตายสองแล้วนะตายสองแล้วนะปืน ตายสอง
เยอะมาก
เฮ้ยทอมสัน ได้เยอะ กลับเก็บก่อนนะ
ยังอยู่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 
อยู่
ตอนแรกอะ
หลัง
อยู่ตรงไหนเหี้ยพึ่ง
คน ตาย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 
ไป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 
เออ เอาเลยเอากันเลยแน่เก็บการ์ด ไม่แจ็คแฮมเมอร์ด้วย
สัตว์ไม่งจะร้องกูโปป่าวะเนี่ย
เราบ้านมึงแน่เราบ้านมึงแน่
ร้องกูป่ะเนี่ย
เราบ้านมึงแน่ไม่ร้องโปรหรอกเราบ้านแน่
<laughs>
ไม่สายอยู่ไกลไหนข้างบนสุดเลยเหรอ
เราบ้านมึงแน่ ไม่ร้องหรอกแต่บ้านแตกแน่
ไม่สุดดิพี่นี่สูบอยู่เนี่ยเนี่ยเห็นว่าแต่ผมยิงให้เนี่ยตัวเนี้ย
ลงขึ้นมาพี่ขึ้นมา
พี่อยู่ไหนวะ เออนั่นน่ะเออ ของเยอะปะ
เซตอยู่
พวกขุดแร่พวกเนี้ย
จะมีแค่สี่คนเหมือนกันเฮียมันก็คนละกับคนชนกันได้เฮีย
ใช่มันก็คนเหมือนกัน
เฮีย